สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้ามื้อนี้แอดมินกะนำแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP ปกติเนาะวันที่ 22 มาแบ่งปันให้เช่นเคยเฮามาเบิ่งผลวันที่ 21 กันก่อนเนาะจ้า VIP 265 กับ 13 265 65 เข้าตารางเนาะจ้าเนาะ65 เข้าตารางส่วน 13 หลุด ปกติเนาะจ้าในรอบปกติ 276 276 เนาะเข้าเด่น 7 วิ่งรูด มาตัวเจาะตัวเน้นเนาะจะ76 ตรงๆ ส่วน 03 เข้าเด่น 0 วิ่งรูด ตัวเจาะไม่มาเนาะจะเข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจากเขาในรอบดาวปกติ 76 ตรงๆเนาะจ้ะส่วนวิ่งรูดเท่ากับเขาแตกบนล่างเนาะ ก็ตารางเขารอบ VIP 65เนาะจ้ะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ้ะเนาะตามต่อวันที่ 22จ้ะสำหรับวันที่ 22 เนาะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ส่วนตัวเด่นเนาะจ้ะตัวเด่นแอดมินให้เด่น 2 6 วิ่งรูด ตัวจอมี 2 3 2 6 2 7 2 8 เนาะ ส่วน0 6เนาะมีจะมี 6 0 6 3 6 6 6 7ส่วนเลขตารางเนาะจะเลขตารางให้3ให้8ให้4ให้1เนาะ ชุด2ตัวกะเน้นไปกลับนำเนาะจ้ะ เน้นไปกลับทุกแนวทางเพราะว่าเป็นแนวทางใดกะ มักคู่ใดชอบคู่ใดก็ต้องไปกลับนำเนาะจ้ะส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะตัวเน้นแอดมินเน้น2 3เนาะ28 6 6 6 7เนาะจ้ะ ส่วนในตารางนี่สายวิ่งรูดนำไปวิ่งรูดได้เนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เนาะจ้ะตัวเด่นแอดให้เด่น2กับ6ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้ก็เอาจับใส่ตัวอื่นได้เนาะจ้ะมีตัวมักตัวชอบจดได้แคปได้จ้า สำหรับรุ่นดาวโจนส์ VIP ปกติวันที่ 22รวยๆปังๆกันทุกๆคนนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะ